คุ้นๆเปล่าคะ ครีมเซตนี้ไงที่ใครๆก็รอคอยกันมานานนะคะ นี่ Alice ค่ะ Pineapple Grape Seed Serum และ Pineapple Grape Seed Cream นะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็น แบรนด์ที่แบบ Quality Premium มากๆเลยนะคะ เป็นครีมแล้วก็เซรั่มที่จะช่วยผิวของคุณเนี่ยขาวใสเนียนแล้วก็ละเอียดมากๆอีกอย่างนะ ตัวนี้เนี่ยมันวิตามินซีสูงถูกป่ะมันจะให้ผิวเราใสขึ้น พวกรอยสิวรอยดำรอยแผลเป็นรูขุมขนกว้างเนี่ย ตัดทิ้งไม่ได้เลยค่ะ มันหายได้ไวมากๆ คือไอ้ลองใช้มาสักพักนึงแล้วเนี่ย ผิวมันดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าไอ้ก็จะเป็นสิวบ่อยเหมือนกันนะ พอเป็นสิวปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปแกะแกะก็จะเป็นรอยถูกป่ะแล้วบางทีเนี่ย บางทีก็จะเป็นรูขุมขนกว้างอยู่ไม่หายอ่ะ นี่เลยค่ะ ใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยนะคะ ทานะคะ แล้วก็นวด นวดนวดบริเวณที่เออเรามีปัญหา พวกจุดดำรอยรูขุมขนกว้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ นะคะ เนื้อครีมเนื้อเซรั่มจะเป็นอย่างนี้ใกล้หมดแล้ว <laughs> ใช้เยอะนะคะ ก็นวดนวดไปบริเวณนั้นนะคะ นวดนวดนวดไปเนาะ แล้วก็ตบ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 สักพักนึงพอมันเข้าหน้าแล้วเนี่ย ตามด้วยครีมค่ะนี่ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ Alice Pineapple Grape Seed Cream นะคะ ซึ่งครีมตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยบำรุงผิวของเราเนี่ยให้ขาวใสเช่นกัน แล้วตัวนี้เนี่ยจะช่วยฟื้นฟูผิวอย่างล้ำลึกมากๆ นี่ นี่ เป็นทั้ง day แล้วก็ night cream นะคะ ทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลย พอทาตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ตามด้วยกันแดดนะคะ ในตอนเช้า แต่ตอนคืนเนี่ยไม่ต้องนะ เพราะทาตัวนี้ก็พอเลย เซรั่มแล้วก็ตามด้วยครีมนะคะสำหรับในตอนกลางคืน นี่ ทาตัวนี้เนี่ยผิวใสขึ้นจริงๆค่ะ รู้สึกเลยว่าผิวมันดีขึ้นมากๆ ใครอยากผิวสวยก็จัดเลยค่ะ นี่
นี่เซรั่มจะเป็นอย่างนี้นะคะ บีบขึ้นมาค่ะใช้ไปใกล้จะหมดละปะไปที่ผิวหน้านะคะ แล้วก็ทาให้ทั่ว มันจะมีพวกรอยสิวรอยดำแล้วก็พวกรอยแดงเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยพอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยมันจางลง แล้วก็รูขุมขนที่แบบกว้างเนี่ยมันก็กระชับขึ้น รู้สึกว่าผิวดีขึ้นมากๆ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากลงเซรั่มนะคะ ก็ตามด้วยนี่เลย นี่ ตัวนี้ค่ะ เป็นครีมบำรุงผิวนะคะ สกัดจากสับปะรดแล้วก็อ่า grape seed เหมือนกันนะคะ สกัดจากองุ่นแล้วก็สับปะรดนะคะ จะช่วยในเรื่องของความขาวใสค่ะ ครีมตัวนี้เนี่ยผิวขาวใสแน่นอนค่ะ ตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ใช้เนี่ยก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยผิวมันดีขึ้นมากๆนะคะ เนื้อครีมจะเป็นอย่างนี้ แต้มไปห้าจุดบนใบหน้านะคะ แล้วก็ทาให้ทั่ว
เลยค่ะ นี่เซตนี้นะคะ Alice ราคาเบาสบายกระเป๋า แต่ว่าคุณภาพเนี่ยหนักแน่นมากๆ อยากผิวหน้าขาวสวยนะคะ นี่ หน้าสวยใสไม่อายใครต้องลองใช้ค่ะ